สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบิวรถสวยอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะวิวมี Toyota Revo คันนี้มานำเสนอค่ะ ใครที่กำลังมองหา Smart Cab เกียร์ธรรมดาอยู่ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ได้ตัว Prerunner และได้ตัวรองท็อปด้วยนะคะ เป็นตัว Mid สวยๆ แบบนี้เลย ใครสนใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้บิวด้วย ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวบิวจะพาไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถ ภายในตัวรถนะคะ และเปิดห้องเครื่องให้ดูกันตอนท้ายคลิปเลยค่ะ เริ่มกันจากด้านหน้านะคะ คันนี้ได้เป็นโฉมหน้าหมูป่าแล้วนะคะ ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เป็นตัว Toyota Revo เครื่อง สองจุดสี่ ตัว Mid Prerunner นะคะ Smart Cab ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มือเดียวป้ายแดงไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเลย ได้สีเทาดำสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้านี่ได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ Daytime แอล อี ดี มีมาให้ค่ะ สวยๆเลยกระจังหน้าใหญ่ๆ แบบนี้เลยค่ะ แต่งด้วยโครเมียมตัดด้วย piano black นะคะ ไฟสปอตไลท์ก็มีให้ค่ะ เซ็นเซอร์มีให้ด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ ออปชั่นนี่จัดเต็มสุดๆเลยค่ะ สีเดิมแท้จากศูนย์นะคะ เหลี่ยมมุมชัดๆ แบบนี้เลยไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีมาแน่นอน ล้อแม็กอลอยแท้เดิมจากโรงงานสีแบบเทาดำแบบนี้เลย ดูสปอร์ตสุดๆเลยนะคะ ได้ยาง Bridgestone ทั้งสี่เส้นไปเลย ไฟเลี้ยวกระจกข้างมีมาให้ติดฟิล์มแล้วรอบคันนะคะ คิ้วกันสาดมีมาให้พร้อม บันไดก็มีมาให้พร้อมเหมือนกันค่ะ ที่จับเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะว่าจะสวยแค่ไหน ไปดูกันที่ภายในนะคะ คันนี้นะคะเนื่องจากเป็นตัวรองท็อปนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยค่ะ เบาะไม่มีขาดไม่มียับสมบูรณ์สุดๆเลยนะคะ เหมือนไม่มีคนนั่งมาก่อนนะ ให้กันดูชัดๆแบบนี้เลย เบาะสมบูรณ์มากๆค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าทั้งคันนะคะ กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ นี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ ไม่มีสึกหรอด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ วิทยุทัชสกรีนได้นะคะ เดิมแท้จากศูนย์เลย แอร์อนาล็อกค่ะ เกียร์ manual นะคะปรับได้หก speed ค่ะ แล้วก็ปรับโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะคะ ริ้วรอยการใช้งานไม่มีเลย คันนี้นะคะ เป็นตัว Smart Cab เปิด cab ได้แบบนี้เลย ใหม่ๆเลยค่ะ ไม่เคยโดนถอดประตูมาก่อนนะคะ เดิมๆเลยค่ะ เบาะไม่ขาดไม่ยับนะคะ สมบูรณ์สุดๆ คันนี้ เพดานก็สมบูรณ์ ทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะคะใครอยากได้คันนี้ไว้ในครอบครองนะรีบโทรมาหาบิวได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ แม็กไลเนอร์ไม่มีช้ำนะคะของ Toyota แท้จากศูนย์นะคะกล้องหลัง built-in มาให้พร้อมนะคะจากศูนย์เหมือนกัน ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สวยๆแบบนี้เลย มีเซ็นเซอร์ถอยให้สี่จุดด้วยกันนะคะ ด้านหน้ามีสองด้านหลังมีสี่ บอกเลยว่าคันนี้ใครที่ได้ไปนะรับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังนะคะรถสวยรถดีแน่นอนและใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะสามารถซื้อขายกับบิวได้เลยนะเดี๋ยวบิวจะให้ดูห้องเครื่องนะคะอย่างละเอียดเลยค่ะสามารถจองออนไลน์และจัดไฟแนนซ์กับบิวได้เลยนะคะมีบริการส่งให้ถึงที่ค่ะ มาดูกันต่อที่ห้องเครื่องนะคะคันนี้นะคะนี่ให้ดูน็อตห้องเครื่องเลย ไม่มีถอดนะคะน็อตเดิมไม่เคยยกเครื่องมาก่อนแน่นอนนะคะคานเดิมค่ะ ซ้ายขวาเดิมหมดนะคะ คานหน้านะคะไม่มีโค้ดนะ น็อตไม่มีโดนถอดนะคะ นี่ค่ะให้ดูชัดๆกันไปเลยนะ แผ่นเพจสมบูรณ์นะคะ นี่ค่ะน็อตไม่เคยโดนถอดค่ะ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่เคยโดนถอดนะคะแล้วก็น็อตฝากระโปรงก็ยังไม่เคยโดนถอด body เดิมนะคะ ตัวถังเดิมนี่ รอย mark วิศวกรโรงงานนะคะยังอยู่นะ บอกเลยว่าพี่ได้รถดีรถสวยแน่นอนค่ะรับประกัน ฝากระโปรงเดิมแท้จากศูนย์ ไม่มีถอดนะคะ นี่ส่องให้ดูทุกที่เลย ใครที่จะซื้อขายกับบิวนะคะสามารถดูคลิปบิวเพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะคะเพราะลูกค้าส่วนใหญ่ก็ตัดสินใจจากคลิปนะคะแล้วรับประกันเลยว่าตรงปกแน่นอนนะคะ เพราะว่าบิวให้ดูสดๆนะ นี่ค่ะ ตรงปกแน่นอนค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะ รอยปั๊มโตโยต้านะคะ ทุกอย่างสมบูรณ์หมดค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะรีบโทรหาบิวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ นะคะบิวเปิดราคาขายให้เพียงแค่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โฉมหมูป่าแบบนี้สวยๆไปเลยภายในสวยๆภายนอกสวยๆรถเดิมมือเดียวป้ายแดงใหม่เพียงแค่ แปดหมื่นห้าพัน โลนะคะ คันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวได้ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้ใครสนใจอยากได้โปรโมชั่นนี้ก็รีบทักมาส่งเอกสารมาให้บิวดูเบื้องต้นก่อนได้สามารถอนุมัติไวภายในวันได้นะคะรอรับรถกลับได้เลยนะ ใครที่สนใจมาที่เบอร์โทร
โทร
ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ เบอร์นี้ add ไลน์ได้พี่ส่งเอกสารให้บิวดูก่อนได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวบิวขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้ฝากพี่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บิวด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ ถ้าบิวมีรถสวยๆดีๆบิวจะมานำเสนอให้พี่ๆดูกันเป็นที่นี่ที่แรกเลยนะคะ ใครสนใจก็กดติดตามกันไว้ได้ วันนี้บิวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ